สุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมเจอกับทีมท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับอาร์เซนอลที่ไม่ชนะมาเลย สอง เกมติดนะครับนำก่อน สองศูนย์ จบด้วยการเสมอ สองสอง ทั้ง สอง เกมล่าสุดนะครับจะมีหัวจิตหัวใจแล้วจะมีความพร้อมที่จะลุยในเกมพรีเมียร์ลีกในวันศุกร์สัปดาห์นี้อย่างไรคลิปนี้มาคุยก่อนเกมกันหน่อยครับ สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด พบกันได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ หรือว่า Gunners Talk นั่นเองนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ คลิปนี้พรีวิวก่อนเกมครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหา มีปัญหาจริงๆนะครับในเรื่องของหัวจิตหัวใจในเรื่องของเกมรับนะครับ โดยเฉพาะ สอง เกมล่าสุดเนี่ยซึ่งที่ออกนำคู่แข่ง สองศูนย์ ทั้ง สอง เกมเลย แล้วก็สุดท้ายจบด้วยการคว้าได้เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนนะครับทำแต้มหล่นหายไปแล้ว สี่ คะแนน โดนซิตี้ไล่จี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ครับอาร์เซนอลจะเจอกับทีมท้ายตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันซึ่งก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ยังมีโอกาสรอดอยู่นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็คงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองไม่ตกชั้นแน่นอนครับ เกมนี้ก็เลยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในเรื่องของหัวจิตหัวใจของน้องๆทีมอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเองก็อยากได้ สาม คะแนน อยากได้ หนึ่ง คะแนน เพื่อที่จะต่อลมหายใจในการอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะครับ คลิปนี้ชวนคุยก่อนเกมกันหน่อยครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะกลับมาคว้าชัยชนะได้แล้วหรือเปล่า ถ้าได้ได้สกอร์เท่าไหร่ยังไง หรือเสมอ หรือว่าเซาท์แฮมป์ตันจะดีกว่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อย เป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาลุยดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เกมสุดสัปดาห์นี้เนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นเป็นคนแรกเลยครับนะฮะ โดยเล่น ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับเเล่นคืนวันศุกร์ครับตีสองตามเวลาประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีการถ่ายทอดสดทาง True Vision เหมือนเดิมนะ ใครที่เป็นสมาชิก True Vision ก็ดูได้เลยตีสองหรือถ้าไม่นั้นก็ดูที่ True ไอ ดี ก็ได้นะครับ ก็ติดตามกันได้ก็แล้วกันเนาะ สำหรับเกมเกมนี้เนี่ยนะครับ ก่อนเกมนะครับมีความสำคัญแบบนี้ครับอาร์เซนอลเล่นไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัด มีอยู่ เจ็ดสิบสี่ คะแนน เป็นอันดับหนึ่งของตารางอยู่นะครับนำหน้าซิตี้อยู่ สี่ คะแนนครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับสุดท้ายครับ สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบสาม คะแนนครับ อันดับบ๊วยเลยนะครับ ต้องการ สาม คะแนนมากมายเพื่อลุ้นหนีตกชั้นครับ ก็เกมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห ความพร้อมของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ยังคงมี วิลเลียมซาลิบ้านะครับที่ปิดเทอมยังไม่ปิดเทอมอาจจะกลับมาได้ในช่วงปลายปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับส่วนที่ปิดเทอมแน่ๆก็คือโทมิยาสึครับอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บอยู่ก็คือ โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับนะคนที่ส่งผลเลยก็คือวิลเลียมซาลิบ้านี่แหละนะครับที่จะทำให้นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ย จะต้องเสีย shape ไปแต่ว่าก็มีร็อบโฮลดิ้งมาแทนที่อยู่ในตำแหน่งของ ทางด้านของวิลเลียมซาลิบ้านั่นเองนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับจะมีตัวที่ไม่ได้ลงแน่ๆนะครับก็คือทางด้านแมตต์เลนไนน์นะครับแมตต์เลนไนน์นี่เป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ปล่อยให้เซาท์แฮมป์ตันยืมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอกันเองจะไม่สามารถใช้ทางด้านของแมตต์เลนไนน์ได้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับที่จะไม่พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอดัมส์นะครับอดัมส์นี่ถือว่าเป็นตัวเก่งเขานะครับเชอดัมส์นะครับตัวนี้นี่แสบมากนะครับแล้วก็มีตัวสำคัญอื่นๆก็ ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะอื่นๆก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะละนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันอ้ออีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บของอาร์เซนอลแล้วกลับมาได้ก็คืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับคาดว่าเกมนี้น่าจะมีชื่อเป็นตัวจริงกลับมาในทีมแล้วนะครับหรือถ้าไม่ตัวจริงผมเชื่อว่าตัวสำรองก็ต้องมีนะครับ งั้นไปดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูสถิติกันนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับอาร์เซนอลที่คาดว่าจะลงสนามนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับกองหลัง สี่ คนครับเบนจามินไวท์จะยืนขวาครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจะกลับมาประจำการทางกลับซ้ายนะครับ ปีกซ้ายนะครับแบ็กซ้ายนะครับไม่ใช่ปีกซ้ายคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะยังคงใช้กราเบรียลมากาเยสจับคู่กับร็อบโฮลดิ้งครับกองกลางนำทีมมาโดยโทมัสปาเต้ครับซึ่งฟอร์มเกมที่เจอกับเวสต์แฮมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมนี้น่าจะลงมาเรียกความมั่นใจเช่นเดียวกับเกรนิตชาก้าแล้วก็มาตินโอเดกาจะเป็น playmaker และเป็นกัปตันทีมครับแนวรุกเนี่ยผมคิดว่านะถ้าจะมีปรับมีเปลี่ยนก็อาจจะเป็นทอสซาครับที่จะได้ลงมาเล่นแทนกราเบรียล มาติเนลลี่นะครับส่วนขวาจะเป็นบูโกโยซาก้าแน่นอนนะครับแล้วก็ ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็น กราเบรียลเชซุสแน่นอนนะครับ line up ของอาร์เซนอลน่าจะประมาณนี้ส่วนของทีมเยือนเนี่ยอันเนี้ยยอมรับตรงๆเลยว่าผมคาดการณ์ไม่ได้เลยแผนการเล่นยังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าพวกเขามีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นอยู่ หลายครั้งในในในรอบหลายๆเกมที่ผ่านมาเนื่องจาก ฟอร์มการเล่นมันไม่ดี นะครับเปลี่ยนทั้งตัวผู้เล่นเปลี่ยนทั้งแผนการเล่นแต่ตัวหลักๆอ่ะก็ยังคงเป็น เจมส์วอร์ดพลาวพวกนี้ผมคิดว่าได้ลงแน่ ทีโอวอลคอตผมคิดว่าได้ลงแน่ เบนนาเล็กกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟผมคิดว่าได้ลงแน่ ทางด้านของวอลเกอร์ปีเตอร์อย่างเงี้ยใครวอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยผมคิดว่าได้ลงนะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่าคาดเดายากจริงๆนะครับนะแต่แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าอาจจะมีตัวที่ไม่พร้อมเนี่ยก็มีอยู่ สองสาม ตัวที่ที่ไล่ไปแมตต์เล่นนายเนี่ยไม่ได้นะครับเชอดัมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของเซาท์แฮมป์ตัน คาดเดายากไม่รู้ว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สี่ สอง หรือว่าจะอัด ห้า หลังเลยอันเนี้ยไม่ค่อยมั่นใจจริงๆไม่อยากเดามั่วด้วยนะครับแต่ว่าเชื่อว่า รูปเกมเนี่ยจะเป็นอาร์เซนอลที่ได้ครองบอลมากกว่านะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเล่นเหมือนครึ่งชั่วโมงแรกที่เล่นกับลิเวอร์พูลเล่นกับเวสต์แฮมเลยนะครับก็คือมีความมุ่งมั่นมีความพยายามใส่เรื่องของ ความ passion ลงไปในเกมก่อนเลยนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสทำประตูได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่ว่าปัญหาของอาร์เซนอลคือจะสามารถ กำชัยชนะได้เลยไหมหรือว่าจะกล้าๆกลัวๆพอนำเสร็จแล้วจะอุดไหมจะผ่อนหรือเปล่าหรือว่าจะลุยต่อหน้าดาหน้าบุกยิงให้มันแหลกลานไปเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกินคาดเดาว่าไม่รู้จะเป็นยังไงใจอยากให้บุกดาหน้าบุกไปเลยนะครับเล่นนะครับเอาให้มัน เอาให้มันแบบชนะแบบชนะขาดไปเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าก็อันนี้เป็นความรู้สึกผมเนาะแล้วก็จริงๆก็เป็นความรู้สึกของแฟนบอลหลายๆคนแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามิเกลอาร์เตต้าจะเลือก way นี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดสัปดาห์นี้อาร์เตต้าจะเลือกลุยหรือเลือกรับก็ต้องมาวัดกันครับมาดูสถิติก่อนเกมอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสถิติฟอร์มการเล่นส่วนตัวก่อนนะอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอสามชนะสองนะครับเซาแธมป์ตันก็ขั้วตรงกันข้ามเลยนะครับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยเซาแธมป์ตันไม่ชนะใครเลยโดยที่แพ้ไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมครับแล้วก็มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมหน่อยนะครับอันนี้แอบเซอร์ไพรส์ผมเล็กๆครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่น่าเชื่อครับว่ามันเท่ากันเลยครับอาร์เซนอลชนะสองเซาแธมป์ตันชนะสองเสมอกันหนึ่งครั้งครับเสมอกันหนึ่งครั้งครับนี่คือห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะระหว่างอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันนะครับโอ้อันนี้แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเซาเจอเราเนี่ยผมเข้าใจว่าเราดีกว่าเซาเยอะนะนะครับแต่ปรากฏว่าสถิติคือเท่ากันเลยชนะสองนะฮะแล้วก็แพ้สองเสมอหนึ่งนะครับนะก็ ลองดูกันแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนฤดูกาลนี้ผลงานอย่างที่บอกก็คือเซาแธมป์ตันไม่ค่อยดีแล้วก็อยู่บ๊วยของตารางนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีได้ไม่ยากนะครับแล้วคลิปนี้ต้องขอบคุณทางอาริด้วยนะครับนะฮะนี่มีส่งเสื้อมาให้ด้วยมีคอลเลกชันที่ไป cross กับทางด้าน Attack on Titan นะครับนะฮะใครอยากจะเป็นเอเลนจะเป็นรีวายครับไปซื้อเสื้อเขาใส่ได้แล้วก็มีรองเท้าด้วยนี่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 รองเท้าก็สวยนะครับนี่เป็นรองเท้ารองเท้าแตะนะอ่าจริงๆก็มีอีกอื่นๆด้วยนะเขาทำหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่ไป cross กับ Attack on Titan นะครับใครเป็นแฟนอาริเป็นแฟนการ์ตูนนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้มังงะเรื่องนี้ก็ไปติดตามหาซื้อกันได้นะครับที่ร้านอาริทุกสาขาหรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับก็เรียกว่ามีครบหมดเลยนะครับแล้วก็เสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาต่างๆนานารองเท้าสตงสตั๊ด อาริเขาดีอยู่แล้วนะครับอย่างเสื้อตัวนี้ผมก็สอยมาจากอาริด้วยเช่นกันนะครับก็ขอบคุณทางอาริด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับยังไงอย่าลืมเป็นเซียนก่อนเกมกันนะอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอใหม่ที่หลังเกมหลังเกมหวังว่าจะเป็นสามคะแนนของเรา จะได้หนีห่างซิตี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่วันที่เราเจอกันกับซิตี้อ่ะวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ